ครับขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและก็ท่านผู้ฟังที่อยู่ทั้งบ้านครับเมื่อนี้หนุ่มน้ำมนต์คนนาใสครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวครับพี่น้องชาวลาวนะครับหรือว่าพี่น้องทางฝั่งซ้ายนะครับที่อยู่ติดกับทางเขตอำเภอโพนพิสัยนะครับก็คือเขตเมืองปากเงือมนะครับเมื่อนี้หนุ่มน้ำมนต์ข้ามฟากมาที่บ้าน ทุนบ้าน
นากุงนากุง
บ้านนากุงเนาะพ่อเนาะ
เจ้านากุง
ครับผมครับก็อยู่นี่หลายผู้หลายคนครับที่เป็นผู้กินผู้ใส่ผู้ดื่มสารสกัดเปลือกมังคุดแซนสยามครับณโอกาสนี้หนุ่มน้ำมนต์ก็ขอ แนะนำทางผู้กินผู้ดื่มผู้ใส่สารสกัดเปลือกมังคุดแซนสยามครับสวัสดีครับคุณพ่อ
เอออยู่ดีไป
ครับผมครับคุณพ่อ คุณพ่อชื่อหยังครับคุณพ่อ
ซื้อตู้จันไม้
พ่อตู้จานไม้เนาะ
เจ้า
นามสกุลพ่อ
กิติอาสา
กิติอาสา
เจ้า
โอ้ยพี่น้องทางฟังนั่นตัวนี้แหม
เออแม่นละ <laughs> แม่นแม่นแม่นละ
ครับผม ครับ
พี่น้องอยู่มันบ้านพวกเด้
อ๋อบ้านพวก
เจ้า
โอ้ยไทยเดียวกันนี่แหละสั้นนะครับ <laughs> ครับอ่ะเป็นจังบุญเนาะพอเนาะ
เออ เออ บ้านพวก เจ้า
ครับฟังลูกฟังหลานแล้วก็มีแนวเจ็บแนวป่วยค่อยจังได้มากินเนาะ
ก็แนวนั้นแหล้ว
ครับคุณพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
โอ้เจ็ดสิบห้าเลยเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าแล้วเนาะ
เจ้า
ครบเต็มแม่นบ่พ่อ
<laughs>
ครับคุณพ่ออยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับฟังทางไทยทางลาวเฮานี่
โอ้ยบ่ลืมเบิ่งซำนี้
บ่ บ้านหยังนี่ฮะ
<laughs> นากุงบ้านนากุงเออ
บ้านนากุงเนาะเขตแขวงครับ
เขตเมืองปะงืม
เขตเมืองปากเงิม
อืม
แขวง
แขวงนครหลวงพู้นแหละ
แขวงนครหลวงเวียงจันทน์
เจ้า
ครับ
เออ
ก่อนนี้นี่คุณพ่อ ได้ฟังวิทยุนี่ ว่ามันดีจังซั่นจังซี่นี่คุณพ่อมีแนวเจ็บแนวเป็นอีหยังอยู่แล้วพ่อ
พอนี่มัน ระยะสั้นคันสิเว้านะมันมาเกิดมาเดือนสี่นะเดือนสี่ผ่านมานี่ก็
ไวๆนี่ติ
เออไวๆนะ
ครับ
พอดีบุญแล้วมาก็สุดลงเลยสุดลงเลยแล้วก็พอดีมานอน นอนแล้วมันเที่ยวท้ายบัดนี้
ครับ
เอาเที่ยวท้าย นี่สองมื้อบ่สามมื้อเที่ยวท้ายอย่างนั้นแล้วจังว่าหมอมาหมอมาจะไปตรวจนำเขา
ครับ
ไปตรวจแล้วพอดีว่าโอ้ย ตาว่าซั่นเบาหวานเด้อเจ้าซั่น
ครับ
โอ้ยเบาหวานก็เบาหวานเนาะซั่นดอก
เป็นให้ว่า เดือนสี่มาบางอย่างนี่เจ็บเป็นมาแล้วไปกวดหมอ
เออ เออ
แล้วไปพ้อน้ำตาล
เออ
หาจังพ่อนี่บ่พ่อ
หาจังหาจังพ่อนั่นแหล้ว
หลายปานใดครับ
โอ้ยมันแต่ว่ามันเขาก็กินข้าวแด่กินข้าวกินน้ำแล้วจะไปตรวจเขาว่าห้าร้อยว่าซั่น
อ๋ออ๋อ
อ๋อมันสิแม่นบ่มันบ่ถึงที่พวกกันว่าอยู่
เชื่ออยู่บ่ว่าห้าร้อย
บ่เชื่อปานใดเพราะว่าเจ้าของกินข้าวกินน้ำแล้วไปหั่นน่ะเออเขาว่าสิบ่เชื่อว่าห้าร้อยน่ะ
ครับผม ครับ
<laughs> ซั่นนะ
ครับ
แล้วก็เขาก็จัดยาให้ล่ะจัดยาให้
ครับ
บัดนี้ก็มามื้อแลงมาก็บ่ได้มาเปิดวิทยุฟังหนุ่มน้ำมนต์ล่ะ
ครับผม
หนุ่มน้ำมนต์นี่ก็ว่าห้วย กินควบคู่กันก็ได้กับยาหลวงเขาน่ะว่าซั่นก็เลยเอาจำตัวนั้นจะตื่นมื้อเช้ามาก็จังว่าไป
แม่นครับ บึ้งไปเลยแม่นบ่
<laughs> เออเบิ่งแบบน้ำพ่อตาแดงนี่ล่ะ
<laughs> ไปเอากับพ่อตาแดงบ้านนากุงนี่แม่นบ่
เออพ่อตาแดงบ้านนากุงนี่ล่ะ
ครับผม
เอาอันนี้ล่ะ
ครับ
มากินจังว่ามัน ใส่ก็ เบิด ที่เครื่องกวดแล้วยังว่ามันไข้บัดนี้น่ะซั่นนะ
ออกอาการเลย
เออออกอาการว่าไข้โน้น ซักผ้าห่มมาสองผืนผู้นั้นซักมันซักกันนะโอ้มันเอาอีนี่วะ
ครับ ให้ว่าเปียกเลยบ่ผ้าห่มนี่
โอ้ยมันสิทนได้บ่นี่เนาะเอ้าว่าสู้ตายแล้วเนาะ
อืม อย่างอื่นนี่บ่เจ็บบ่ปวดบ่นอกจากที่ว่าสัตว์เหือร้อนออกเป็นไข้จั่งซี้ อันอื่นเป็นบ่
บ่เป็นมันก็ตื่นมื้อเช้ามาก็เบาไปนำนะ
อ๋อ
แล้วเพราะว่าความหนักหน่วงของเฮาเนี่ยมันเบาไปนำ
ครับผม
เออแล้วพอดีเอากินต่อว่า
ครับ
เอ้ยตักอีกกินต่อบัด
นอกจากเบาหวานแล้ว ความดันมีบ่พ่อ
เขาว่าบ่มีนะแหละเนาะ
ความดันบ่มี
ก็ เออตานี่ก็ไปกวดนำกันนะ
ท้องไส้เป็นบ่
ท้องไส้นี่ก็เบิ่งแล้วมันสิมันกระเพาะก็แต่แต่ว่าเล็กๆน้อยๆนะเบิ่งทรงน่ะ
แต่ว่ามีอาการอยู่ติ
เออมีอาการอยู่มันกระเพาะนั่นล่ะ
ครับ ครับ คะ
พอมันนั่น
ครับ
พอพอมากินน้ำนี่แล้วมันออกจากไข้แล้วบัดสิเบิดแท้มันมันมาถ่ายติบัดนี้
อืม อืม มันไล่ว่าซั่นเถาะ
เออไล่ห้วยหนักเลยบัดนี้โอ้นี่
ครับ
ไปบ่ทันก็ <laughs> โอ้ยว่าก็คือขายหน้าเจ้าขอืงเนาะ
อ ม ครับบ่เป็นหยังครับ
ขอโทษเออ
บ่เป็นหยังในส่วนนั้น
โอ้ยว่าได้ฮิปมันคาส่ง
ครับ
ไป
จักมื้อพ่อที่มันเป็นอันถ้าว่าถ่ายขับล้างออกลำไส้เราออกนี่ครับ จักมื้อ
มือเดียวนั่นล่ะ
จากไข้
เบิ่งเออเออจากไข้แล้วมัน
จากไข้แล้วมาถ่ายเลย
เออแล้วมาถ่ายน่ะ
ก็เป็นมื้อเดียวหั้น
เออ
จักขวดนี่ที่มันเป็นนี่
ขวดเดียวนั่นน่ะมันต่ำนะ
โอ้
เออ
ยังบ่ทันได้ฮอดสองเลย
บ่
ได้แค่ขวดเดียวหันรู้ผลเลย
แต่ได้แค่ขวดเดียวน่ะโอ้
ครับผม
มัน อันคืออันหนุ่มน้ำมันสัมภาษณ์เนาะนี่เนาะเออ
ครับผมครับผม ครับ
ต่ำลดเนาะซั่นดอก
ครับผม
ซั่นน่ะ
อืม
ไปว่า
บัด บัดนี้ขาแข้งบ่เป็นหยัง
ก็มึนธรรมดา
เหมือนธรรมดา
เออมึนธรรมดามึนธรรมดาคันกินไปแล้วมันลอกน้ำนี้เลยนี่
อืม ครับผม
มันคือตุ่มเนี่ยก็ลอกน้ำตีนอนุญาตเนี่ย
ครับ
โอ้มันกินมากินน้ำนี่มันลอกออกตัวบก
แต่ก่อนมันเป็นอยู่บ่เป็นอาการจั่งซี้พ่อ
เออสิมันมึนแดนล่ะมึนแต่ว่าเฮาบ่หนักนะ
ครับ แล้วอันลอกนี่นะ
บ่เป็นเลย
หมอมากินน้ำมังคุดแล้วมันค่อยเป็นบ่
เออมากินน้ำมังคุดเนี่ยมันเออมันมาลอกออกเนี่ยมันเซาเด้บัดนี้
อืมครับผม
แดงเบิด
ให้ว่าเจียงกว่าเก่า
เออ
ใสกว่าเก่าว่าซั่นเถาะ
นั่นแหละนี่
แค่ขวดเดียวเห็นผล
ตะกี้ แค่แค่ขวดเดียวนะโอ้คืออันนุ่มมันสัมภาษณ์นั่นนี่เนาะ
ครับ มันมีร่างกายเรามันบ่คือกันพอ
แม่นอยู่
มีช้ามีไวครับ แต่ว่าเห็นผลได้หนึ่งขวดฮอดสามขวดสี่ขวดเป็นต้นไปนะครับ
เนี่ยเออแม่นอยู่ เออ นั่นแหละ
อันนี้เอาตามร่างกายเนาะ
เออ
สรุปแล้วตั้งแต่นั้นมานี่ คุณพ่อกินมาจักขวดแล้วครับผม
แปดเลยเด้
ตั้งแต่
เออ
กินมานี่
เออกินมานี่แปดเลยเด้
กับแปดขวดนี่ คุณพ่อรู้สึกมันดีมันไข้จั่งใดครับ เว้ากับท่านผู้ฟังผู้ชมจักหน่อยหนึ่ง
ถือว่า มันเบานะมันเบาเฮาก็บ่หนักบ่หน่วงมันไปก็สบายนะ
ครับ
เออร่างกายเฮาก็แบบว่าคันมันสมบูรณ์แหละเขาปกติซะไป
ครับให้ว่ากล้าบอกว่าปกติแล้ว
เออก็บอกว่าปกติแล้วว่าซั่นเนาะ
ครับผม ครับผม แล้วก็น้ำตาลเด้ คุณพ่อได้ไปตรวจเบิ่งบ่เดี๋ยวนี้
ไปเขาว่าเขาเขาเข้าปกติแล้วเขาว่าน่ะ
อ๋อปกติร้อยเท่าใดครับ
อืม ก็กัน ร้อยร้อยสาวแม่นละแม่นละ
ร้อยซาวเนาะ
เออร้อยสาวมื้อนั้น
จักเดือนแล้วแต่เป็นแต่ตั้งแต่ร้อยซาวมานี่
อ๋อมันบ่แม่นเดือนแล้วนี่หวะไปตรวจนำเขานั่น
อืมให้ว่าโอเคปกติเนาะ
นี่แหละ เออโอเคว่าปกติแล้วแหละ
ครับนั่นก็คือ เรื่องของ ประสบการณ์ครับในเรื่องราวของผู้กินผู้ดื่มผู้ใช้สารสกัดเปลือกมังคุดแซนสยามนะครับกับมื้อนี้ก็ได้เว้าได้คุยกันกับ
เจ้า
คุณพ่อนะครับคุณพ่อหยังก็พ่อ
จันไม้
พ่อจันไม่เนาะ
เจ้า
นามสกุล
กิติอาสา
กิติอาสานะครับ <laughs> แล้วก็นี่คือตัวจริงเสียงจริงครับผู้กินผู้ใส่ผู้ดื่มนะครับพี่น้องท่านใดหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดครับที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เบาหวานเช่นเดียวกันกับคุณพ่อนะครับ
เจ้า
หรือว่ารับประทานยาอยู่แล้วนะครับทางโรงพยาบาลหรือว่าทางนายแพทย์ที่จัดให้สามารถที่จะรับประทานควบคู่กันได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าเห็นเออดีแล้วเนี่ยตัวนี้เห็นเห็นผลมาแล้วเนี่ย
ครับ เห็นผลมาแล้วเนาะ ครับผม
ถือว่าคันแม่นว่าผู้ผู้ใดเป็นไว้นะ
ครับ
แล้วเฝ้าซื้อมากินแต่ว่าเห็นผลแล้วเนี่ย
ครับ
บ่แม่นว่า ย่องยอแล้วก็บ่ได้ซื้อได้จ้างดอกหนุ่มน้ำมันก็บ่ได้จ้างดอก
ครับผม
<laughs> เห็นดีอยู่เนี่ย
ครับผม
เออ
ครับ
คันว่าให้ เปอร์เซ็นต์เนี่ยให้แปดสิบแล้วนะเนี่ย
ให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เออแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ให้ว่าเหลืออยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
ต้องกินไส้ไปต่อ
เจ้า
ครับผม
เออ
นะครับอ่ะนั่นคือผู้ยืนยันนะครับตัวจริงเสียงจริงครับเมื่อนี้อยู่ทางฝั่งซ้ายบ้านหน้ากุ้งนะครับเขต
นากู เมืองปาก
เมืองปากงึมแขวงกำแพงนครเวียงจันทน์นะครับ
เจ้าเจ้า
นั่นคือผู้กินผู้ใส่ครับในช่วงนี้หนุ่มน้ำมนต์ก็ต้องขอขอบคุณทั้งคุณพ่อนะครับที่
เออสวัสดี
มาให้แชร์ประสบการณ์นะครับพี่น้องท่านใดครับที่ได้ชมได้ฟังครับอยากกินอยากใส่ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมาชิกตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านหรือว่าติดต่อที่ศูนย์นะครับบริการน้ำมังคุดแซนสยามได้นะครับบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวนะครับในช่วงนี้หนุ่มน้ำมนต์ขอ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังขอขอได้รับความขอบคุณหลายครับช่วงนี้สวัสดีครับ